แมวกำลังจะตาย ต้องตก ตก แมวก็ตก จำอะไรไม่ได้เหรอ ฮะ อยู่ไหน จำอะไรไม่ได้เหรอ จำอะไรไม่ได้เหรอ หวงเหรอ จำไม่ได้แล้วเนี่ย ฮะ แมวจะตายไหมเนี่ย ฮะ ตายไหม หวงเหรอ จำอะไรไม่ได้เหรอ ฮะ จำอะไรไม่ได้เหรอ แมวจะตายไหมเนี่ย อุ้ย ให้ดูว่า หวงไข่เหรอ จำไม่ได้เหรอจำไม่ได้เหรอ อ้ายพ่อเจ็บนะพ่อเจ็บนะ ขาดพ่อเจ็บนะพ่อเจ็บนะหวงไข่จำไม่ได้เหรอจำไม่ได้เหรอทำเป็นโมโห เจ๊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  หวงไข่ทำเป็นหวงไข่จำไม่ได้นะจำไม่ได้นะข้างล่างจำไม่ได้นะยามไม่ได้นะ ยามไม่ได้นะ น่ายามไม่ได้นะ ดื้อทำมันดื้อทำมันดื้อ